กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Phaiwar Channel นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วก็ควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยนยังไงอ่าวันนี้เราจะมาทำทั้งหมดเลยโดยการที่เราจะมีรถที่เป็นนายแบบของเราก็คือเจ้า MG ZS ของเราเหมือนเดิมนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงน้ำมันเบรกกันโดยน้ำมันเบรกก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อและก็หลากหลายเบอร์นั่นเองโดยจะเริ่มจากอ่า Dot สามน้ำมันเบรกแบบนี้ ชึบเห็นไหมอ่าน้ำมันเบรก Dot สามเนาะน้ำมันเบรก Dot สามก็จะใช้กับรถยุคเก่าๆอ่าซึ่งประสิทธิภาพการทนความร้อนก็จะไม่เท่ากับ Dot สี่เดี๋ยวผมจะขึ้นค่าเป็นตารางไว้ให้ว่าเฮ้ยประสิทธิภาพการทนความร้อนของแต่ละรุ่นเนี่ยอ่า Dot สาม Dot สี่ Dot ห้าจุดหนึ่งเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะซึ่งแต่ละรุ่นมันก็จะทนความร้อนได้ไม่เท่ากันอ่าโดย dot ที่มีค่ามากขึ้นก็จะทนความร้อนได้ดีกว่าส่วนตัวนี้น้ำมันเบรก Dot สี่ของเราก็จะใส่กับเจ้า MG ZS ซึ่งเขา require มาว่าต้องใช้ Dot สี่เท่านั้นอ่าจะใช้ Dot สามก็ไม่สมควรใช้เนาะก็เขาบอกให้ใช้ Dot สี่ก็ใช้ Dot สี่ส่วนรถที่ใช้ Dot สามก็สามารถใช้ Dot สี่ได้ซึ่งก็ต้องดูตามคู่มือรถว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบไหมอย่างรถออติสของผมก็เป็น Hybrid ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง Dot สามและ Dot สี่เนาะในคู่มือก็มันก็จะบอกไว้ส่วนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยน้ำมันเบรกเนี่ยมันควรเปลี่ยนเมื่อไหร่น้ำมันเบรกควรเปลี่ยนตอนไหนอะไรยังไงดูสียังไงเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันเลยไปลุย ชุบอ่าละครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Chevrolet Optra ก็น้ำมันเบรกก็จะอยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหมนี่ก็คือกระปุกน้ำมันเบรกก็จะบอกว่าน้ำมันเบรกเนี่ยควรใช้ dot อะไรอย่างนี้จะเป็น dot สามเนาะเห็นไหมเราเปิดออกมาดูดูจากสีเนี่ยก็โอ้โหดำปิดปีแล้วเนาะไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำมันเบรกแล้วก็เป็นน้ำมันคลัตช์ในตัวด้วยเนาะซึ่งน้ำมันเบรกตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปในทั้งปั๊ม เอ บี เอส แล้วก็เข้ามายังคลัตช์อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวไล่น้ำมันคลัตช์ออกเนาะ ก็น้ำมันเบรกตัวนี้ก็จะเข้ามาใช้งานร่วมกับคลัตช์ด้วยเช่นกันแต่สำหรับเจ้าสามห่วงของเรา
ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะแยกน้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์ออกจากกันเนาะอันนี้น้ำมันคลัตช์อันนี้เป็นน้ำมันเบรกเดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันว่าเฮ้ยน้ำมันน้ำมันเบรกเนี่ยค่าความชื้นมันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอ่าดูจากสีแล้วก็เกือบเกือบจะดำก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะใช้ต่อได้อีกไหมอันนี้ฝั่งนี้ดำปีเลยมาดูกันว่ามันมันจะได้ค่ามากกว่าหรือเปล่าอ่ามา test กันโดยอุปกรณ์ที่เราจะ test ก็คือเครื่องทดสอบน้ำมันเบรกก็กดเปิดมาเลยน้ำมันเบรกตัวนี้เป็นน้ำมันเบรก dot สามเนาะก็จะเลือกไว้ที่ dot สามอ่าเห็นไหมโฟกัสแล้วอ่า dot สามเสร็จแล้วเราก็จะดูค่าว่าเฮ้ยค่าเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ของความชื้นเท่าไหร่เนาะอ่ามาดูฝั่งนี้สีดำปีเลยฝั่งนี้ใสกว่าอ่ะเรามา test กันว่าค่าฝั่งไหนเปอร์เซ็นต์จะมากกว่ากันเนาะมาดูฝั่งที่เป็นน้ำมันคลัตช์น้ำมันคลัตช์เพิ่ง ถ่ายไปแต่ว่าใช้น้ำมันน้ำมันเบรกเก่าเนาะอ่าแต่สียังใสอยู่ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความชื้นก็อยู่ประมาณ สองจุดสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเริ่มเริ่มแย่แล้ว ถ้ามากกว่า สาม นี่คือไม่ดีแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเช็ดตัวนี้ก่อน พอ test เสร็จแล้วเนี่ยต้องเช็ดทุกครั้งเนาะ เดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยนกันเนาะ อ่ะ แล้วก็เรามา test ที่ตัวอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นน้ำมันเบรกขึ้นเท่าไหร่ สองจุดเจ็ด ประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด เนาะ อ่ะ ก็เราก็สามารถดูจากสีได้ว่า เฮ้ย สีมันดำมากๆเนี่ย เราก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วเนาะน้ำมันเบรก อ่า ก็สังเกต อันนี้ก็เป็นวิธีสังเกตแบบง่ายๆ ให้ดูสีน้ำมันเบรกเอา หรือว่า หนึ่ง ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าน้ำมันเบรกราคาไม่แพงมาก ร้อยกว่าบาทเองอ่ะ ถ้าใครมีงบหน่อยก็เปลี่ยนทุก สองหมื่น หรือ สามหมื่น โลก็ได้เนาะ อ่า
โอเคเราก็ไปดูระบบที่รถกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะว่ามีน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ที่มันอาจจะแยกจากกัน แล้วก็พวกรถ Hybrid เนี่ยก็น้ำมันเบรกก็สำคัญมากๆ เพราะว่า Hybrid ใช้ เอ บี เอส ในการ regen เบรกเนาะในบางจังหวะ ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ระบบ เอ บี เอส มีปัญหาได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำมันเบรกอย่างสม่ำเสมอเนาะอ่ะก็เราจะมาทดสอบกันให้ดูว่าน้ำมันเบรกที่เราเก็บไว้เนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เก็บไว้หลายปีแล้ว แต่ว่าเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าอยู่ในตู้ข้างหลังบ้านเนาะก็สภาพก็มีสนิมขึ้นบ้างเล็กน้อยอ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันว่ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหม เดี๋ยวเราเอามาปึ๊บ อ่า น้ำมันเบรกอันแรกเนาะก็คือน้ำมันเบรก ดอทสามซึ่งตัวนี้เปิดมานานละเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะมีความชื้นไหม สมมติใครที่แบบว่าใช้น้ำมันเบรกเปลี่ยนมาแล้วแล้วมันไม่หมดก็เก็บรักษาไว้ให้ดีๆเนาะมามาดูกัน ไม่รู้เห็นไหมกล้องนี้ อ่า ปึ๊บ จิ้มเข้าไป อ่าเห็นไหม แดงละ ก็บางทีมันก็ไม่แดงไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเนาะ ซึ่ง เรามีเครื่องวัดตอนนี้มีเครื่องวัดสองตัวแล้ว ตอนแรกเราใช้เครื่องนี้ถ่ายทำแต่ว่ามันมีปัญหาเวลาเรา test เนี่ยบางทีมันขึ้นค่าเพี้ยนเนาะอ่าเดี๋ยวเราลองเครื่องนี้ตัวหนึ่ง อ่าให้ดูปึ๊บ ก็ขึ้นเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าพอเราไป test กับน้ำ ให้ดูน้ำ ปึ๊บบางทีมัน บางทีมันก็ขึ้นเหลืองขึ้นแดงขึ้นอ่ะเนี่ยบางทีเขียวเลยเนี่ยมันไม่ตรงแต่เครื่องนี้ตรงกว่าให้ดูนะ test กับน้ำ เห็นไหม ร้องติ๊ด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 ขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็ ใครที่สนใจหาซื้อเครื่อง test น้ำมันเบรกอยู่ก็ไปสั่งได้เนาะยี่ห้อ Habotest อ่ะ ไม่รู้ตัวนี้เห็นไหม Habotest เนาะก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าใครอยากลองเสี่ยง ซื้อตัวนี้มาใช้ก็แพงกว่านิดนึง ก็ไม่รู้ว่าทำไมของผมมันมีปัญหาเนาะแต่ว่าทางแบรนด์ก็ได้คืนเงินผมมาเรียบร้อยแล้วอ่ะไม่เป็นไรก็โอเคผ่านไปก็เลยได้ตัวนี้มาใช้แทน แล้วก็ใครที่สนใจอยากซื้อก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยเนาะผมใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วเนาะแล้วก็พวกน้ำมันเบรกเนี่ยก็ใส่ไว้ให้เช่นกันใครสนใจอยากซื้ออะไรก็สามารถไปกด ดูได้ที่ใต้ description ได้เลย ก็ใครที่จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกก็ควร เก็บรักษาไว้ให้ดี สมมุติถ้าซื้อมาเยอะๆแบบนี้เนาะก็มันก็จะเหลืออยู่เนี่ย อันนี้เปลี่ยนเจ้า เอ็ม จี ไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปว่าตอนเปลี่ยน เอ็ม จี เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเทน้ำมันใหม่ให้ดู อันนี้เป็น dot สี่อืมดูอันนี้น้ำมันใหม่เลยเนาะเพิ่งเปิดมา วันสองวันนี้เองอ่าเรามา test ให้ดูกัน มันต้องเปลี่ยนเป็น dot สี่อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ เห็นไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีความชื้นบ้าง ซึ่งน้ำมันเบรกพวกนี้เนี่ยมันเก่งในด้านของการทนความร้อนเนาะแต่ว่ามันก็เก่งในการดูดความชื้นเช่นกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็หมั่นตรวจเช็คน้ำมันเบรกให้ดีเนาะว่าเฮ้ยความชื้นมันเกินหรือเปล่า ส่วนระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีเนาะแล้วแต่การใช้งานของเรา ซึ่งถ้าเราอยู่พื้นที่แบบว่าติดทะเลหรือว่าติดแหล่งน้ำอะไรเงี้ยก็ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งสำหรับ dot สามเนาะแต่ dot สี่เนี่ยจะดูดความชื้นเก่งกว่า dot สามอีกก็ต้องเปลี่ยนเร็วกว่าเดิมนิดนึง ซึ่งศูนย์ของของ เอ็ม จี ก็จะบอกว่า สี่หมื่น โลเปลี่ยนทีนึงก็ใครสะดวกเท่าไหร่ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย อย่างโตต้าก็ สี่หมื่น เหมือนกันอ่าแต่ว่าโตต้าเนี่ยผมค่อนข้างกังวลเรื่อง เอ บี เอส เนาะเพราะว่าไอตัวปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยค่อนข้างแพงก็เลยลดลงมาสักหมื่นโลเป็น สามหมื่น โลแล้วกันว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนทีนึง สามหมื่น โลเปลี่ยนทีนึงอ่ะก็ถือว่าโอเคยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะเปลี่ยนน้ำมันเบรกราคาไม่กี่ร้อยเปลี่ยนไปเถอะอ่าถ้าใครแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนนานๆเลยลืมใช้จนลืมเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ เอ บี เอส ปั๊ม เอ บี เอส มีปัญหาตัว booster อะไรต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งสลักเบรกอ่าสลักเบรกสลักเขาเรียกว่าอะไรลูกสูบสลักลูกสูบเบรกเนาะอ่ามันก็อาจจะมีสนิมหรือว่าตามดที่เป็นฝุ่นเข้าไปกัดกร่อนเป็นตามดแล้วก็ทำให้เบรกรั่วได้ ซึ่งอันตรายมากๆนะอ่าถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเบรกเนี่ยก็รีบไปเปลี่ยนซะโอเคแล้วก็จบการทดสอบเพียงเท่านี้เราก็ไปลงมือเปลี่ยนน้ำมันเบรกกันกับเจ้า MG ZS ของเราไป ลุย
ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเบรกกันเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Eneos X กันก่อนเลยนะครับใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะอ่ามาในขั้นตอนแรกเราก็จะมาทดสอบน้ำมันเบรกกันก่อนว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมีค่าเท่าไหร่อ่ามีเปอร์เซ็นต์ความชื้นเท่าไหร่เนาะก็เปิดฝาเติมนมได้เลยเอ้ยไม่ใช่ก็เปิดฝาเสร็จแล้วก็เอาเครื่อง test เนี่ยจุ่มเข้าไปได้เลยดูซิว่ามันจะขึ้นสีอะไรอ่าถ้าขึ้นสีแดงเนี่ยก็แปลว่ามีความชื้นเกิน สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งก็เป็นจุดที่ไม่สามารถรับได้แล้ว อ่าก็ขึ้นสีแดงเลยเห็นไหมก็คือต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกเลยเนาะทีนี้เรามาดูสีกันว่าสีมันเป็นยังไงเนาะอ่ะสีมันก็ออกเหลืองๆนิดนึงในตัวเนี้ยมันยังไม่ดำมากแต่ว่าเราก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนั้นเราก็ไปลงมือเปลี่ยนกันได้เลยอ่าโดยเราจะใช้ เครื่องดูดเนาะในในการดูดน้ำมันเบรกเก่าออกจากกระปุกน้ำมันเบรกของเราอ่าเดี๋ยวเราไปลงมือดูดกันเลย ไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ในการดูดน้ำมันเบรกได้ แล้วก็สามารถดูดไล่ลมเบรกได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราเราก็จะใช้ตัวนี้แหละในการดูดไล่ลมน้ำมันเบรกออกเนาะอ่าก็ดูดให้หมดจากกระปุกเบรกเลย ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยตัวนี้ก็ราคาไม่แพงมาก ในส่วนต่อไปเราก็เติมน้ำมันเบรกใหม่กลับเข้าไปก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปยกล้อทั้งสี่ล้อเสร็จแล้วก็ไล่จากจุดที่ล้อที่ไกลที่สุดจากเขาเรียกว่าอะไร กระปุกน้ำมันเบรกเนาะอ่าก็เป็นล้อฝั่งซ้ายด้านหลังซ้ายเนาะอ่าแล้วก็มาดูที่หลังซ้าย เราก็จะเจอกับตัวนี้หัวไล่ลมเบรกนะอ่าเราก็ถอดออกมาเลย ตัวนี้ต้องใช้ประแจเบอร์ สิบเอ็ดเนาะอันนี้ เอ็ม จี ไม่รู้เป็นไรชอบใช้ประแจเบอร์แปลกๆ ก็เราเอาลองเบอร์สิบใส่ตอนแรกก็ใส่ไม่ได้ ก็ต้องใช้เบอร์ สิบเอ็ดเนาะจะเป็นประแจตัวนี้เลย ผมจะเอาตัวนี้มาขันก่อนแล้วก็ค่อยเอาประแจปากเลื่อนนะ เอามาขันเปิดปิดเนาะโอเคแล้วก็ขันคลายมาก่อนเนาะแล้วก็เสียบเครื่องมือดูดน้ำมันเบรกออกมา ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ vacuum น้ำมันเบรกออกมาเนาะอ่าเป็นตัวดูดไล่ระบบของน้ำมันเบรกออกมา แต่ตัวนี้เนี่ยผมยังแนะนำให้ทำการไล่ลมเบรกใหม่อีกครั้งเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสที่อากาศจะเข้าแทรกไปได้เนาะอ่าเพื่อความชัวร์เราก็จะไล่ลมเบรกอีกครั้ง แต่ว่าขั้นตอนนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะอ่ะต่อไปเราก็จะเปิดเครื่อง vacuum ให้มันดูดน้ำมันเบรกออกไปให้หมดเนาะอ่ะเราก็ค่อยๆเปิดแล้วก็เปิดตัวน็อตบิดไปทีนี้มันก็จะดูดดูดไปเรื่อยๆ เราก็จะดูดมาสักระยะหนึ่งให้น้ำมันเบรกจากกระปุกเบรกเนี่ยไหลออกมาให้หมดเนาะ โดยที่เราจะคอยดูระดับน้ำมันเบรกตลอดเนาะไม่ให้ต่ำไปกว่ามิล อ่า เราก็ค่อยๆเติมให้มันเกิน max ไปไม่เป็นไร แล้วค่อยดูดออกเนาะ อ่า เราก็จะดูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย พอดูดเสร็จแล้วปุ๊บเราพอใจแล้วเราก็จะดูดไอตัวเครื่อง vacuum ค้างไว้เสร็จแล้วก็ปิดจุ๊บให้มันแน่นเนาะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆดึงออกมาเพื่อไม่ให้น้ำมันเบรกมันหกให้มากกว่านี้เนาะ โอเค ก็ควรระวังนะครับ ก็ถ้าใครเผลอจับน้ำมันเบรกนี่ก็รีบไปล้างมือเนาะ เพราะเดี๋ยวไปจับสีรถเนี่ย สีรถจะหลุดร่อนได้เนาะ เพราะตัวน้ำมันเบรกเนี่ยมีฤทธิ์ในการกัดสีนะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โดยน้ำมันเบรกที่หกออกมาเนี่ยเราก็ใช้ brake cleaner หรือว่าน้ำยาล้างเบรกเนี่ยก็ฉีดๆพ่นให้มันสะอาดเรียบร้อยเนาะ จากนั้นก็ปิดจุกยางได้เลย อ่า เสร็จแล้วสำหรับล้อด้านหลังซ้าย ต่อไปเราก็จะมาทำล้อด้านหลังขวากันต่อเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลเป็นอันดับสอง อ่า เราก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็ดูดน้ำมันเบรกเก่าออกมาเนาะ แล้วก็ทำการไล่ลมเบรกใหม่ จากนั้นก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ไปส่วนของด้านหน้ากันต่อเลย แล้วเราก็จะเหลือล้อหน้าซ้ายแล้วก็ล้อหน้าขวาเนาะ อ่ะ เราจะทำล้อหน้าซ้ายก่อน ซึ่งไอตัวล้อหน้าซ้ายเนี่ย <laughs> ตัวน็อตก็จะไม่เหมือนกับข้างหลังเนาะ ก็จะใช้น็อตเบอร์เก้า อ่า ใช้เลขคี่ ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมต้องใช้เลขคี่ก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ เราขันออกมาก่อน ปึ๊บ แล้วเราก็ดูดออกเหมือนเดิมเลย จากเหมือนกับข้างหลังเลยเนาะ แต่ว่าดูดฝั่งข้างหน้าแทน อ่า ก็ดูดอย่างนี้ไป ทั้งหมดให้ครบ สี่ ล้อ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันเบรกให้อยู่ในระดับ max ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมา test ดูกันว่าเบรกมันมีความชื้นอยู่ไหมอ่าเห็นไหมสังเกตว่าระดับความชื้นก็เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วอ่าไม่มีความชื้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเหยียบเบรก test กันว่าอ่ะเบรกมันแข็งหรือเปล่า ถ้าเบรกมันแข็งก็ถือว่าใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปฟังสรุปกันเลยไป
เอาละครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วก็ไล่ลมเบรกเจ้า MG ZS เนาะซึ่งเราก็จะได้น้ำมันเบรกที่เห็นไหมค่อนข้างดำออกมาเลยเนาะไล่มาจากปั๊มน้ำมันเบรกทั้งสี่ล้อเลย ซึ่งอุ้ย ตกใจ ตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนไปประมาณกี่โลแล้วผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน ก็พอนึกได้ปุ๊บรอบนี้ก็จัดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็พร้อมกับน้ำมันเบรกเลยเนาะวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อเครื่องวัดทดสอบน้ำมันเบรกก็ยี่ห้อ Habotest ก็สามารถใช้ได้เนาะใช้ดีเลย ราคาร้อยกว่าบาทเอง ก็สนใจก็กดได้ลิงก์ใต้ตะกร้าได้เลย ส่วนยี่ห้อนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครอยากได้เนาะใครอยากใช้ก็โอเค ลองไปสั่งกันได้อะยี่ห้อ King Bolen จากจีน <laughs> ตัวนี้ได้มาจากจีน ซึ่ง เขาก็โอเคเขาก็คืนเงินให้เนาะไม่เป็นไรเขาก็ได้เงินคืน แต่ว่าเครื่องก็มีปัญหาใช้ไม่ได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปโปรเจกต์สามห่วงของเราก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์มุมบนขวามือได้เลยข้างไหนข้างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็คลิกได้ที่ลิงก์มุมบนขวามือได้เลย หรือว่าคลิปที่ทำเกี่ยวกับเจ้า MG ZS ก็มีอยู่ด้านมุมบนขวามือเลยเนาะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฝากโปรเจกต์ด้วยนะบ๊ายบาย กำลังทำแล้วอื้อ ลืมบอกไปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย